โอ้ไปแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้ได้ไซเรนเฮดครับโอ้โหตัวสีแดงเลยลากมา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 อือลากมาโอ้โหฟึบโอ้โหทิมตายเลยโอ้โหทิมเรามากินด้วยโหดมากเฮ้ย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 เป็นไซเรนเฮดครับเพื่อนๆโอ้โหควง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 โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เจ้าเปากับพี่โจครับมาพร้อมกับเบ็ดคนละอันครับวันนี้เราจะมาทำอะไรครับเจ้าเปาครับ
ตกปลา
ตกปลาใช่ไหมครับอ่ะตุ๊กพ่อโดนหัวพ่ออีก เราจะตกปลาแต่ว่าสถานที่ตกของเราเนี่ยคืออยู่บนถนนนะครับเพราะเราจะไม่ได้ตกปลาจริงๆเดี๋ยวเราจะตกไซเรนเฮดกับสกิบิดี้
บอกเพื่อนๆทำไม
เอาเหรอโอเคโอเคโอเคเรามาตกปลากันนะครับเอาไปดูตัวแรกครับอ่ะโอเคครับตัวแรกครับเอาเวียงก่อนที่ยังไม่ได้เวียงเลยเอาพี่โจเวียงไปแล้วครับเฮ้ยชื่อหนึ่งสองสามฟุบไปแล้วครับพี่โจเวียงไปครับเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะได้เหมือนจะได้ตัวอะไรตัวอะไรโอ้ได้กบ <laughs> อ๋อตัวแรกที่หว่านมาได้ก็คือกบหนึ่งตัวนะครับอ่ะถัดไปครับตาเจ้าเปามาครับอ่ะเวียงครับหนึ่งสองไม่ใช่ปลาเบ็ดไปสิเขาเวียงเบ็ดเฉยๆอ่ะเวียงฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะได้เหมือนจะได้ตัวอะไรตัวอะไรเจ้าเปาตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรได้ตัวอะไรมาบอกเพื่อนๆก่อน
ปลาไม่ชน
ปลาช่อนอเมซอนเหรอไหนเฮ้ยมาแล้ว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 โอ้ยลากมาเก็บไว้แล้วกินเลยเหรอตัวถัดไปครับพี่โจ้วาบแล้วครับฟึบเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะติดเหมือนจะติดตัวอะไรเจ้าเปาตัวอะไรโอ้กบอีกแล้วเหรอโอ้โหพี่โจ้ตกได้แต่กบเหรอเฮ้ยเออเอากลับมาแล้วครับโอ้โหหลุดไปครับไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ครับเฮ้ยหนึ่งฟึบโอ้โหไปแล้วครับม้วนกลับมาอย่างเร็วเฮ้ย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 ได้ได้อะไรสกิบิดี้เหรอเฮ้ยถอยมาถอยมาถอยมากินไหมตัวนี้
ไม่
เอาไม่กินโอเคเก็บไว้ก่อน
ปลาแซลมอน
ได้ปลาแซลมอนเลยเหรอถัดไปครับดูพี่โจครับสเต็ปฟึบไปแล้วครับมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยติดติดติดเพื่อนเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยพี่โจลากมาแล้วลากมาแล้วเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยครับเก็บใส่กล่องไปเรียบร้อยอีกหนึ่งตัวครับรอบถัดไปครับดูพี่โจต่อนะครับดูพี่โจว่าจะได้ตัวอะไรอีกนะเพื่อนๆฮึบไปแล้วฟึบบึ๊บเอาพี่โจลากกลับมาเฮ้ยติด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 ครับโอ้ยสงสัยจะตัวใหญ่ครับโหเบ็ดงอเลยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงด้วยโหดึงไม่มาครับดึงไม่มาเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วดึงไม่โอ้ไปแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้ได้ไซเรนเฮดครับโหตัวสีแดงเลยลากมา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 อือลากมาโอ้โหฟึบโอ้โหทิมตายเลยโอ้โหทิมเรามากินด้วยโหดมากโอ้โหมีการยิงด้วยมันตายไปแล้วตกแมว <laughs> พี่โจจะตกแมวแล้วครับ เอาพี่โจเวียงไปครับอ๋อรอบนี้ยังไม่ได้รอบนี้ยังไม่ได้ลากกลับมาก่อน เอาใหม่ครับเตรียมตัว เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยมาแล้วครับโอ้โหยังตัวใหญ่อะรอบเนี้ยโอ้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 โหค่อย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 เลี้ยงมาก่อนครับค่อยค่อยเลี้ยงมาก่อนโอ้โหมีการเยอะด้วยครับมีการเยอะด้วยโอ้โอเคโอเคโอเค ดึงสเต็ปก็มาแล้วครับมาแล้วโอ้โหได้อีกหนึ่งตัวครับเพื่อนๆ โอ้โหส่วนเจ้าเปานั้นไม่ตกและเต้นอย่างเดียว <laughs> เอาตกต่อฮึบฟึบโอ้โหเจ้าเปาไปแล้วครับโอ้โหโอ้โหควงอย่างแรงควงอย่างแรงโอ้โหตัวนี้ต้องตัวใหญ่แน่นอนเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรโอ้โหเยอะเยอะเยอะโอ้โห โอ้โห ได้ตัวอะไร
ได้ลิงยักษ์
ได้ลิงยักษ์ <laughs> เอาละครับพี่โจไปอีกหนึ่งรอบครับ จะเป็นตัวอะไรจะเป็นตัวอะไร เฮ้ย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 เป็นไซเรนเฮดครับเพื่อนๆโอ้โหควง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 กลับมาแล้วเรียบร้อยครับได้หนึ่งสอง ฮึบอุ้ยโอ้ยได้ไปอีกหนึ่งตัวครับตัวอะไรเจ้าเปา
ได้ ได้
เอ้ยหลุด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 อดเลยครับวันนี้เราก็ มาถ่ายคลิปกับพี่โจครับเป็นไงสนุกไหมเจ้าเปาโอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง paostory ด้วยนะ
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง paostory ด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย